ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
การขนส่งที่ดีต้องตอบโจทย์ทุกความต้องการทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของไทยเราก็พร้อมให้บริการด้วยใจนำส่งทุกความรู้สึกดีๆถึงหน้าบ้านคุณครับ ไปรษณีย์ไทยพร้อมให้บริการด้วยความตั้งใจพี่ไปรกว่า สองหมื่นห้าพัน คนพร้อมนำจ่ายถึงบ้านอย่างมืออาชีพในทุกที่ทุกเส้นทางทั่วไทย ไปรษณีย์ไทยให้ความสำคัญกับมาตรฐานและการให้บริการด้วยใจนำจ่ายด้วยความเชี่ยวชาญถึงมือผู้รับอย่างรวดเร็วและแม่นยำ พี่ไปรโทรนัดหมายก่อนนำจ่ายผ่านหมายเลข หนึ่งห้าศูนย์ห้า ส่งถึงที่หมายอย่างถูกต้องและตรงเวลา รู้ลึกรู้จริงทุกเส้นทางรู้ใจจริงใจพร้อมให้บริการสร้างความประทับใจแก่ลูกค้า พี่ไปรพร้อมให้บริการอย่างมืออาชีพสนับสนุนทุกไลฟ์สไตล์ทุกธุรกิจครับ
เป้าหมายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องชนะใครแค่ชนะใจตัวเอง Dutch Mill High Protein สูตร Whey Plus โปรตีนสูง สามสิบ กรัม ผลิตจากนมโคแท้มี บี ซี เอ เอ แคลเซียมสูง Dutch Mill High Protein
เริ่มใส่ใจตัวเองวันนี้น่าจะดีกว่า สูตรใหม่ สกอตรังนกแท้ Supreme Gold ไม่ใช่แค่ประโยชน์ แต่ยังมี sialic acid ใช้รังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มใส่ใจตัวเองตั้งแต่วันนี้ ดื่มสกอตรังนกแท้